สวัสดีค่ะ หักหน่อไม้ไผ่หวายอีกแล้ว ไปกับพี่คนไทยคนเดิมนั่นแหละค่ะ หน่อไม้เยอะมากๆ ลำไผ่ก็ยังชิดกันแทรกตัวเข้าไปหักค่อนข้างยาก บางจุดนี่เอื้อมมือแทบไม่ถึงเลยค่ะ เชิญชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ หน่อไม้เยอะ เป็นหน่อไม้ไผ่หวาย เยอะค่ะ ก็เลยเรียก เรียกว่าไผ่หวาย มีรสหวาน เรียกว่าไผ่หวาย ซึ่งไม่รู้ว่า <laughs> เป็นไผ่พันธุ์อะไรนะคะ หน่อโอ้ ยังเล็กอยู่เนี่ยดูสิ เนี่ย อุ้ย ยังเล็กๆอยู่เยอะเลย นี่ มากับ พี่เขา พี่เขาทำถุงมือหล่น อันนี้ ฮะ ไม่เห็นค่ะ
บางทีหมามันเห่า หมาเห่าไปตองห้อง
หน่อสั้นๆ อีกสามวันให้พี่เขามาเก็บ เนี่ยค่ะ แต่จริงแล้วควรเก็บไปตอนนี้ โอ้ ได้หักหน่อคู่อีกละ หน่อสั้นๆก็เยอะ อ๋อ ตรงนั้นก็สลอนเลย เนี่ย สลอนเลย โอ้ย โอ้ย เนื้อสีเหลือง มันมี แป้งที่เปลือกหน่อไม้ มัน ทำให้ไอ โอ้ยทำไม โอ้โห อะไรเนี่ย เออ สีเหลือง เวลาต้มนะ สีสวยสวย นี่ต้นผักบุ้งเปรี้ยว เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้เยอะเลย ที่ วางกองไว้ จะล้ม อุ๊ยอุ๊ย ยืนอยู่บน ลำไผ่มันมันกลมแล้วมันจะล้มสองหน่อนั้นไม่หัก นี่ตรงนั้นก็มี อุ้ยนั่นน่ะ ไหนๆไปดู สามหน่อนั้นสิ อุ้ยสวย ดูก่อนว่ามัน ยืนได้ไหม โอ้ โอ้ หักสักสองหน่อ เสียงอีกละ แน่นอนนะ ถ้าหากแทรกไปตรงนู้นก็ได้นะแต่ว่า มันแทรกเข้าไปยาก ติดกิ่งไผ่อีก ติดกิ่งไผ่ ทางด้านหลังนี้
เก็บตอนหลังคือตลอด ริมน้ำไม่เก็บหรอก
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่แวะเข้ามาชม สวัสดีค่ะ บางคนถามว่าฝรั่งเขาไม่กินเหรอ ยังไม่เคยเห็นแล้วคิดว่าเขาไม่กินนะคะ ยัง หลายป่าเลยอะจะอยู่ติดบ้านคน จะอยู่ใกล้บ้านคนบางป่าเนี่ย อยู่ในสนามหลังบ้าน เขาก็ยังไม่หัก เห็นแล้วยังเสียดายเลย หน่อไม้สวยลำไผ่สวย คิดว่าเขาไม่กิน ที่หน่อไม้ที่ได้หักเยอะๆแบบนี้คือ ยังไม่มีคนที่กินหน่อไม้ไปเจอ ถ้าเขาไปเจอก็คงหักเหมือนกัน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ